ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สอง กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ สองห้า สองหก สองเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ และ เก้าห้า ตัวเน้น เก้าหก ชุด สาม ตัวตัดเล่น ศูนย์สองสี่ และ เจ็ดเก้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ